เช้าวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 ค่ะ นี่ที่คาวากุจิโกะ
สนุกมาก
สนุกมากเราเห็นฟูจิซัง
อากาศก็ดี
2 วันเต็มๆนี่ค่ะฟูจิโรงแรมเรานอนรูท
ที่
อินค่ะ รูทอินคนละ 6,000 เยนเมื่อคืน อุณหภูมิ 7 องศานะคะเขาบอก นั่งพากันหนาว นี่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  โน่นฟูจิซัง ฟูจิซังเรามากันฟูจิซัง สวยสวยสวยเราเห็นฟูจิ2 วัน
เสียเวลาเปล่าๆไม่มีอะไร
นี่สมาชิกเรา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 สมาชิก
เขาเพิ่งตัดทิ้ง กระเช้าไม่เอา
ระหว่างทางนะคะที่เราจะไปหมู่บ้านน้ำใสจากที่พักเรา เห็นนี่ฟูจิอีกหนึ่งวิวที่สวยค่ะ นี่เกือบ 11 โมงเรามาแวะหมู่บ้านน้ำใสกันนะคะ เป็น นี่ขนมอย่างนี้ค่ะ 300 เยน
เลือกไงว่าอย่างใหญ่เนี่ยเลือกอย่าง
อร่อยไหม
อร่อยมาก
300 เยนอร่อยมาก แม่อร่อยไหม
เปลี่ยนได้
นี่
ใหญ่อะเฮ้ย
ขอบคุณปะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ เราจะมาดูน้ำตกโอโตโดมิ นะคะ ซึ่งคืนนี้เราจะไปนอนที่ ชิซุโอกะอีกฝั่งหนึ่งของฟูจิ น้ำตก โอโตโดมิ นี่ไอ มีลุงด้วย ว้าว สวยงามมีลุงด้วยเห็นลุงไหมคะ นี่ค่ะอันนี้เราลงมาอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ อีกมุมหนึ่ง สมาชิกทยอยกันมา แค่ปลาถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> อุปกรณ์ อุปกรณ์ อุปกรณ์ถ่ายรูป
เขาเรียกเสาแดง ไม่รู้เรียกอะไรไม่รู้ แต่มันเป็นยูเนสโก
ขึ้นทะเบียนมรดกโลกค่ะ
ขึ้นทะเบียนมรดกโลก
นี
แล้วมันสวยก็ตรงที่ว่าฉากหลังมันเป็นฟูจิ
่ ฉากหลังเป็นฟูจินะคะ
มันก็สวยเลยต้องมา จริง ๆ ก็ไม่รู้มาทำไม
<laughs>
แต่ต้องมา
แน่ดูเฮียปุ้นซิ่งพาอาม่าข้ามถนนนะ
เชิญรับชมกันเองเลยว่าสวยหรือไม่สวย
เออ สวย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 นี่ต้องยืนตรงนี้ถ่ายรูปตรงนี้นี่
เอาไปเอาเข็นเข็นเข็นมาอีกแล้ว
เข็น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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข็นอย่าเพิ่งเข็นใจเย็นหยุดหยุดหยุด
เดี๋ยวใจเย็น
ไปไปไป
ระวัง
ระวังนะรถนะ นี่ฉากหลัง
เราจะไปถ่ายนั่นด้วยไง